ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหา รีโมทกดไม่ติดนะครับ ก็สาเหตุอาจจะมาจากแบตหมดนะครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นก็คือในรถมันอาจจะเตือนนะครับ ว่าเป็นรูปแบตเตอรี่ขึ้นที่หน้าปัดนะครับในวิธีที่2ก็คือเราลองมากดปุ่มรีโมทนะครับ ว่าไฟมันติดหรือเปล่านะครับ จะมีไฟ อันนี้แบบนี้คือยังไม่หมดนะครับ แต่ถ้าหมด ไปศูนย์ก็อาจจะเปลี่ยนในราคาที่หลายร้อยบาทอยู่นะครับ เพราะว่าเขามีค่าบริการมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ทีนี้ วิธีการจะเปลี่ยนแบบประหยัดต้นทุนของเรานะครับ ก็คือไปซื้อถ่านที่ ร้านสะดวกซื้อนะครับ ให้แนะนำให้ซื้อเป็นยี่ห้อดีๆนะครับ อย่างเช่น Panasonic เป็นต้นนะครับ หรือที่มีขายอยู่ในร้านมินิมาร์ทก็ได้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ อย่าไปซื้อที่เป็นแผง ลักษณะที่แบบว่า 20 บาทได้ประมาณ 5-6 ก้อนนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ทนนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำกรดไหลออกมาได้นะฮะ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราถอดกุญแจนี้ออกมานะครับ โดยการดันตรงนี้ขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วก็จะได้กุญแจสำหรับ ขันประตู รถนะครับ ในยามฉุกเฉินที่รีโมทใช้ไม่ได้นะครับ สังเกตว่า ตรงเนี้ย มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ วิธีการก็คือเราจะต้องถอดตรงนี้แยกออกมาเป็น2ชิ้นนะครับ ออกมาอย่างนี้ มันก็จะมีแบบรอยประกบกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสลักยึดไว้นะครับ เป็นกิ๊บพลาสติกนะครับ เป็นตัวล็อก นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเราใช้ตรงนี้ด้ามกุญแจนะครับ ดันเข้าไปตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปเลยนะฮะ ตรงนี้แล้วก็งัดปึ๊บ มันก็จะเด้งออกมาเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็ เปิดออกมา นี่อย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับ เราก็จะเจอกับแบตเตอรี่นะครับ เบอร์ 2032 นะครับ 2032 นะครับ เบอร์นี้นะครับ ซื้อในเซเว่นได้เลย ซื้อเบอร์ให้ถูกนะครับ เบอร์ก็คือ 20 32 เนี่ยมันน่าจะเป็น ความหนาของมันนะครับ น่าจะ 3 มิล 32 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีก้อนบางๆนะครับ แบบนี้ ซื้อมาถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าบางเกินมันอาจจะไม่โดนขั้วสัมผัสนะครับ แล้วก็แบตมันก็จะหมดไวนะครับก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ ประกบเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวล็อก แบบนี้นี่เองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวล็อกตามเงี้ยงล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีซีลยางกันน้ำนะครับ ก็อย่าให้ซีลยางกันน้ำมันหายนะครับ ก็ประกบเข้าไปปกตินะครับ แล้วก็กด นะครับ มันจะดังกึ๊บนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะดังกึ๊บเรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะฮะ อ๋อผมลืมบอกวิธีแกะมันออกนะครับ วิธีแกะแบตนะฮะ วิธีแกะแบตก็คือมันจะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกแบตนะครับเราก็แค่ ง้างมันขึ้นนะครับเนี่ยง้างเนี่ย ง้างตรงนี้ครับเอานิ้วเราก็ได้เลย ง้างแล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ ง้างดึงออก แค่นี้นะครับ ง้างเสร็จ มันจะง้างนิดเดียวนะครับ มันก็จะเด้งออกมานะครับง้างแค่นี้ แล้วก็ดึงออกมาทางนี้นะครับ อย่างง้างไปสุดเดี๋ยวตรงนี้จะหักนะฮะ เสร็จแล้ววิธีใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ แกะออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป ให้ถูกขั้วนะครับ พอใส่ไฟก็จะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ปิดเหมือนเดิมนะครับ ลองกดดูนะครับ ไฟติดไหม ติดเป็นอันใช้ได้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆนะฮะ ทุกคนลองไปทำดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ